ถ้าสมมติว่าใส่อันนี้ทุกแถว มันจะอยู่ได้กี่ด่าน รู้อยู่ว่ามันน่าจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ขอลองก่อนแป๊บนึง ขอลองก่อนแป๊บนึงนะ ใส่ก่อนแป๊บนึง สงสัยมันนาน ไม่เคยลองทำ แต่พอเรามีเวอร์ชั่น hack ได้ <laughs> ฉันก็ดีใจ โอเค มา มาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าเราใส่แบบนี้ทุกอัน จะอยู่ได้ <laughs> อยู่ได้กี่ กี่ด่าน อ่ะ ลองดูค่ะ เร่งเวลากันไหม อ่ะ เร่งเวลากัน เอามาสิ ด่านหน้ายังได้อยู่ โอเค อ่ะ <laughs> โดนกินไปแล้ว อ่ะ โอเค เร่งเวลาเป็นระดับสี่ค่ะ เวลสี่ โอ้ โอเค มันก็จะล่อยหล่อทีละนิดใช่ไหม มันก็จะล่อยหล่อทีละนิดใช่ไหม ฮึบ นั่นไง เริ่มแล้ว ถึงด่านสามไหมทุกคน <laughs> ถึงด่านสามไหมทุกคนว่า ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ โอเค เร่งเวลาเป็นเลเวลห้าแล้วค่ะ ด่านนี้ อ่ารอบสุดท้าย โอเค ฉันว่ามันจะถึงหรือเปล่าวะ มันจะถึงเลเวลสามหรือเปล่าทุกคน ไม่เติมนะคะ ไม่เติม ไม่เติม ลองดู อันนี้อยากรู้มานานแล้ว ไม่เคยลอง โอเค อ่าไหน นี่ นี่เพิ่งเลเวลสองนะ น่า น่าจะไม่รอดแล้ว น่าจะไม่รอดแล้ว งับ งับ น่าจะแตกเลเวลนี้แหละทุกคน เรียบร้อย <laughs> โอเค จบค่ะ จบ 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 รู้การรู้งาน เรียบร้อย อ่า เข้าไปแล้ว เย้ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว อี พี ลองของของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยหาเกมมาเล่นใหม่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เออ แค่นี้แหละ วันนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย